โอ้โหลืมบันทึก เอาตัวนี้มา อธิบายใหม่
นี่ครับเอ่อ แลกเกอร์แข็งไม่แข็งเราดูที่ วี โอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้า สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นแลกเกอร์แข็งครับ
นะครับ
บ้านบ้านเราก็จะมี ทุกวันนี้ก็แค่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ
ครับ
ไอ
ตัวเลขตัวนี้เอ่อยิ่งต่ำยิ่งแข็งเลยครับ
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นพวกเซรามิกอ่ะจะต่ำกว่านี้ อันนี้เป็น ยู เอช เอส คือ Ultra High Solid เนี่ย
ครับ จะมีตัวที่แข็งกว่านี้อีก
ใช่ครับ แต่เป็น
ที่เป็นเซรามิก
ใช่ครับ
ใช่ครับ อืม สี่ร้อยยี่สิบโอนี่ว่าว่าว่ายังไม่แข็งสุดเนี่ยผมขัดก็แทบตายนะ
ใช่ครับ ส่วน
มีอีกตัวหนึ่ง
ครับส่วนแลกเกอร์ส่วนแลกเกอร์ทั่วไป
เอามาเทียบดู
วี โอ ซี เขาอยู่ แปดร้อยสี่สิบ
อ่า ตัวเลขจะเยอะขึ้นมา
เอ่อตัวนี้อยู่เกรดกลางๆครับ เพราะว่าแลกเกอร์บ้านเราก็อยู่ประมาณเกรดนี้ครับ
อืม ครับ อืม ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่คือ ดูที่ตัวเลขตัวนี้ค่าค่าอะไรนะเนี่ย
เอ่อ
B
วี โอ ซี ครับ
V O C คือความแข็งใช่ไหม
ความแข็งครับ
ค่าวัดความแข็ง